ลองระบบค่ะทุกคน เพราะว่าหนูเพิ่งจะไลฟ์ได้เป็นครั้งแรก จากที่ทำ YouTube มาสามปี มันมีคน อยากอยากรู้ว่ามีคนสามารถแชทมาได้ไหมอะเกียวลองเปิดไอ้นี่สิ ลองเปิดแมปสิว่าเดินไปร้านเธออะกี่นาที จะได้รู้ว่าออกจากนี่กี่โมง อุ้ยสาวทำอะไรอะได้ไหมมึงเห็นกูไหม แล้ว ขึ้นโอ้โอ้ my god มึงกูทำ YouTube มาสามปี เพิ่งจะมีคนตามกูเกินหนึ่งพัน กูถึงได้ไลฟ์ได้ ถ้าไม่งั้นกูไลฟ์ไม่ได้นะจ๊ะสามปีเพิ่งจะได้หนึ่งพันตื้นตันใจอยากร้องไห้ พอดีว่าตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลย เออ เราอยู่ตรงนี้ซารี่ฮิลเธอเคยมาไหมคาเฟ่นี้ เราเคยมาหรือเปล่า วันเสาร์ทำงาน เอ่อ ตรงคิงโกฟแล้วจะนั่งรถผ่านตรงนี้ตลอดเลย แล้วก็วันเสาร์จะมีคนยืนรอหน้าร้านเยอะมากเลยอะแล้ววันเนี้ยกูก็เดินผ่านแบบงงๆว่าจะมาหาข้าวกิน ก็เลยบอกน้องตรงนี้เลยนั่งนี้เลย คือร้านดีมากแต่ว่าคนคนจีนจะเยอะมาก ไม่เคยเห็นใช่ไหม หรือว่ามันเพิ่งเปิดใหม่มันร้านดีด้วย แบบดูดิ แล้วก็ข้างบนเป็น rooftop เป็นอีกร้านหนึ่งแต่อยู่ในเครือเดียวกัน เนี่ย ร้าน พี ซี เอ จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ร้าน เอ พี ที่เป็นเบเกอรี่ คือกับขนมอะอร่อยมาก อยู่ตรงนี้ สวยปะ มีคนมาดูเพิ่มแล้วอะแล้วก็แบบอร่อย ไอ้นี่เข้มข้น กาแฟเข้มข้นมาก วันพุธเข้าเมืองหรือเปล่า วันพุธมาเรียนในเมืองหรือเปล่าฝ้าย ถ้ามาเรียนในเมืองก็มาหากูนะ เคลียร์คิววันพุธด่วน ห้ามทำงาน แต่งตัวสวยมาด้วย มาหาฉันหน่อย แต่ว่ากูกับน้องอะเที่ยวแบบประหยัด
ทีละสิบดอล
ซื้อกับข้าวไม่ซื้อขนมกิน
ทีละสิบดอล
หารกัน ไม่ตกวันนี้ยังไม่ตกเลยเห็นไหมพยากรณ์อากาศบอกตกก็ไม่ตก มึง เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูซื้อ แก้วดิสนีย์ให้หนึ่งอันมึงทำดีมากมึงเป็นไม่หยุดเลย แก้วดิสนีย์สตาร์บัคใช่ไหมส่งรูปมา แต่แต่กูขอทำงานหนึ่งอาทิตย์ก่อน <laughs> เดี๋ยวกูซื้อให้ เมนอีกชอบอยากอ่าน ตื่นเต้นนะอันนี้คือการไลฟ์ครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ในชีวิตของทุกแพลตฟอร์มแต่แต่ว่าอยากไลฟ์ YouTube เพราะว่า มันยากดีมันต้องมีคนตามเยอะๆมันถึงจะได้แบบ มีหน้าม้าจ้างมา เออเมนอีกอยากอ่านกูเหงาอยู่คนเดียวเมื่อกี้ลองไลฟ์แหละแต่ว่าตอนจะกดยกเลิกอะ กดแบบยกเลิกไลฟ์อะถึงจะมีคนมาเม้น สวัสดีครับ จะไปหารูปเหรอจะไปหายัง แล้วก็วันนี้มากินขนมสิบดอล แต่ว่าวิวสวย นี่ไงสามศูนย์สี่อันนี้คือ รถที่ ขับไปทำนั่งไปทำงานทุกวันสามศูนย์สี่ทุกวันพุธ ทุกวันพุธอะไรวะ ทุกวันอาทิตย์ จริงเหรอแสดงว่ามันเตือนนะ วันหลังกูจะได้ไลฟ์ใน Facebook บ่อยๆดูแบบ คนรู้จักกูเป็นคนที่ไม่รู้จักกูดีอ่ะ จะได้แบบมีอะไรพูดคุย เอ้า มึง แสดงว่า YouTube ทำงานดีนะช่วงเนี้ย คนดูคลิป พอซ้ำกูประมาณหนึ่งแสนแล้ว ที่หน้าปกเป็นรูปพี่ปาอะมึงเข้าไปดูดิ ร้านดีมากเลยอ่ะ ดูดิทุกคน สวยปะ ใครเข้ามาดูอีกอ่ะแม่เข้ามาดูไหม เมื่อกี้เห็นเหมือนแม่เข้ามาดูเลย อุ้ยสิบหกคนแล้ว ตอนนี้เราอยู่ซาลี่ฮิลค่ะทุกคน เรามา จะกลับบ้านแต่ว่ามาหาอะไรกินก่อน
I mean, from my perspective,
ใช่ประชาชนชอบเรื่องผีกูลงตัวเองคนดูแปดสิบ ลงลงผีลงสัตว์คนดูแสนหนึ่ง ประชาชนไม่ชอบกูค่ะประชาชนประชาชนชอบเรื่องผี
The last
เซอร์รี่ฮิล ก็ หรือเซอร์รี่ฮิล เอากูคนไทยเนาะ
Oh, well then, then I, I think, I think, I think
โอเคเอาใหม่พูดใหม่เราอยู่ซาลี่ฮิลค่ะ
We don't need to
มันไม่ใช่เซอร์รี่ฮิล แล้วก็ วันนี้ รุ่นน้องพาไป เอ่อเหมือนร้าน Cotton On ที่เป็น
Yeah, yeah,
ที่อยู่ตรงแพทตลาดแพดดี้เหรอตึกเพดดี้หรืออะไรสักอย่าง
Cheers. Bye.
ที่มันมี Cotton On นะมึง ป้ายแดงหมดเลยแล้วกูได้แว่นอันนี้มา ในราคาห้าดอล จากสิบเก้าดอล ทุกอย่างมันเป็นป้ายสีแดงลดราคาหมดเลยอะ แล้วก็ได้ <coughs> สบรามาสามสามตัวสิบดอล ตัวละสามดอลถูกมาก ถ้ามึงมาต้องต้องไปดูนะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะมีแบบ ไซส์ใหญ่ๆมึงเคยไปไหม เออถูกจริงเสื้อกล้ามห้าดอล คือจริงๆของที่นี่ถูกมากแว่นอันนี้ห้าดอลก็เท่ากับกี่บาท คอ Cotton On ถ้าแว่นที่ที่แว่นที่ไทยก็น่าจะมี สี่ร้อยห้าสิบไหม Cotton On ถ้าแว่นในร้าน สี่ร้อยห้าสิบ แต่ที่นี่สิบเก้า สี่ร้อยห้าสิบบางคนทำงานหนึ่งวันยังไม่ได้ แต่ที่นี่สิบเก้าดอลแว่นหนึ่งอันทำงานหนึ่งชั่วโมงก็ได้แล้ว จริงๆของมันก็ไม่ได้ถูกกว่าไทยแต่แค่ว่าเราหาเงินได้ตามค่าแรงของ ตามค่าครองชีพของงานเนาะ แล้วก็อันนี้ลดถูกมากค่ะ ใครมาใครมาออสเตรเลียหรือใครอยู่ออสเตรเลียแล้วคงน่าจะรู้จักแล้วว่าแบบ Cotton On ที่เพดดี้มันถูกมากๆแต่ข้าพเจ้าเพิ่งเคยมาค่ะเพราะว่าเพิ่งหยุดงาน น้องกินอีกคำนึงดีคำสุดท้ายอ่ะจะไปแล้ว โอเค เก็บกวาดซาก เดี๋ยวทุกครั้งถ้าไปคาเฟ่ไหนตั้งไลฟ์ดีไหมอะจะมีคนดูปะคนชอบไหมคะคนชอบดูไหม มึงไม่พิมพ์กับกูแล้วเหรอกูเหงาแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เลิกไลฟ์แล้ว มีใครมาดูเราดูได้ไหมอะว่ามีใครคือคนที่มาดูเรา กดดูไม่ได้ คนที่ไทยเขาตื่นกันยัง บ่ายสาม บ่ายสองบ่ายหนึ่งเที่ยงเที่ยงแล้วสิพักอยู่ประเทศไทยอ่ะ มีใครดูไหม น้องจอดจากนี่กี่โมง โอเค เดี๋ยวจะพาน้องไปถ่ายรูป สวยมาก จริงๆอยากนั่งถ่ายข้างในด้วยอ่ะ เธอเธอพาเราไปถ่ายข้างในดีสิ เนี่ยตรงเนี่ยคอมไอแลนด์ตรงนั้นอ่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะร้านร้านนะ กินราคาถูกสิบหกสิบเจ็ดดอล เราต้องเอากระเป๋าไปไหมวะ ต้องเอากระเป๋าไปไหม ไม่ วันนี้ทำร้านไหนครับ นี่พี่จะนั่งตรงนี้ได้ไหม แล้วน้องถ่ายรูปให้หน่อย เอากล้องน้องได้ไหม อยากไลฟ์นานๆนิดนึง เผื่อว่าอนาคตจะมาไลฟ์แบบเยอะๆบ่อยๆอ่า มึงน่าจะพูดใส่ไมค์มาหากูได้เนาะ จะได้สนุกสนุก สวัสดีค่ะคนดูสิบหกคนหูทำไมปักชิดเงี้ย มืดเหรอ น้องมาตรงนี้ได้ไหม นี่ห้องน้ำปะ นี่น้องพนักงานตรงนู้น อุ้ยคนดูสิบห้าคน ดูนางไหม ได้ปะสวยปะ แต่อยากเห็นวิวเนี้ย หรือว่าไปยืน ยืนอย่างนี้ได้ไหม สวยปะ ขอดูสิ โอเคพอแล้วไปเดี๋ยวพาน้องไปถ่ายรูปตรงนู้นอืม อืม มุมไม่สวยอะมันไม่มีที่แล้วอะ โอเคอันไปก่อนห้องน้ำ จะไปแล้วยัง จะไปแล้วนะจ๊ะ กลับบ้านดีกว่า ไปหาพี่ชายที่รัก แล้วก็พี่สาวที่รักน่าจะทำ หยุดงานกันอยู่ที่ไหนหรือเข้าเมืองกันอยู่ยังไม่ได้ถามเลย กำลังกลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้ตอนนี้กี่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 
สิบสี่เอง
สิบสี่องค์เหรอ
หมายถึงองศาเหรอ
อ่า
ยี่สิบ แต่มีลม
ยี่สิบ แต่มีลม
นี่มุมเดิม มุมนี้ สวยมาก
ขอบคุณนะที่ชม
ไม่มีคนเร็วๆ มุมนี้มุมนี้เร็ว
มามามา
มุมนี้
ใส่แว่นหน่อยแดดไม่ร้อนแต่ว่า รู้สึกว่า <laughs> อุ้ยคนดูสิบแปดคนเธอมันเห็นทางเท้า โอเค โอเคได้ เออสวยเออไปไป ไปค่ะ แม่นางธุรกิจสาวอุ้ยตาเอียงอีกแล้วโอเคผมผมเธอหันหน้าไปทางนู้นเพราะว่าเธอเดี๋ยวผมปิ้วโอเค โอเคโอเคอุ้ยตัวไม่สั้นเลยอันนี้สวยมาก แล้วก็ขยับอีกแล้วกูกูก็เอียงอีกแล้วเนี่ย โอเค โอ้ยนี่รถที่พี่นั่งไปทำงานทุกวันอะ ว้ายฝนตกแล้วอะ เธอรีบไปเถอะเดี๋ยวเธอจะไม่ถึงร้านมีร่มไหมเนี่ย
ไม่มีหนูลืมลูก
มีใครอยู่คะสวยแกดู ที่เอียงอะเขาว่าเธออะขยับ ก็บอกแล้วว่า อะเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวถ่ายให้ใหม่ ทุกคนมันโวยวายนิดนึงนะ
นี่นี่ position ที่ดีคือรูปนี้
โอเคก็เธอขยับอะ
มันเอียง
โอ้ยเบื่อไอเด็กนี่ว่ะ ไม่มีใครถ่ายรูปยากเท่ามันแล้วอะไรที่พื้นอะเตะออกดิ อยู่เมืองกรุงชีวิตต้องป๊อปเห็นตึกสีขาวค่ะ เออเออโอเคโอเคแล้ว โอเค โอเค เฮ้ย อย่างนี้ได้ไหม ได้ โอเค โอเค อันนี้สวยเลย
ขอใกล้ๆแบบครึ่งตัว
ได้ เธอทำแบบกอดอกแบบที่เธอทำหน้าลิฟต์ดิ อ้าวไม่ได้ไปถ่ายรูปหน้าลิฟต์เลย กลับไปไหม
พี่นี่นี่หนูเห็นตัวเองในกระจกแล้ว จะได้รู้ว่าหนูควรยิ้มแบบไหน
เออ อันนี้สวยกว่า เออ ทำผมแบบนี้ดีกว่า มันดูไม่ยุ่งเหยิง เป็นเป็นผีบ้าแล้วเมื่อกี้ โอเค สวย บักปึ๊ก เดินข้ามถนน
ใกล้ๆให้หน่อย
อ่ะ ดูดูนาง เฮ้ย อย่าขยับเยอะ มันเอียงไม่ทัน ฉันเอียงตามไม่ทันเธอ โอเค โอเค เธอมาดูก่อน เธอมาดูก่อนว่ามีสวยสักรูปยัง
ได้ยังใช่ไหม
กูสงสารโทรศัพท์ ต้องไลฟ์ในไอจีหรอ ไม่
มุมนี้ได้
ไม่เคยไลฟ์ในไอจีเลยอ่ะ
แต่หนูยิ้มไม่สวยตาเป็นอะไร
เธอดูหลายๆรูปก่อน เธอดูหลายๆรูปก่อนกูเอาจริงๆปะตั้งแต่แบบชีวิตถ่ายรูปให้เพื่อนมา ถ่ายรูปให้ญาติพี่น้องมาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบแม้จะกระทั่งในไอดอลไม่มีใคร
เอียงเลยตอนนี้
ถ่ายรูป ถ่ายรูปยากเท่ามึงเลยค่ะ
เอียงมันเอียง
อยากหยิก
มันเอียง
ทุกคนให้กำลังใจหนูด้วย
มันเอียงไง
ไม่มีแอปหรอ
ไม่
อ่ะไม่เห็นทั้งตัวได้ไหม
เอาครึ่งตัวก็ได้
ซึ่งตัวสวยกว่า
ถึงนี่แต่ก็เป็นเนี่ย ถึงเข่าอ่ะ
การที่เธอตอนที่เห็นว่าโค้ทอะมันยาวถึงไหน มันทำให้เธอดูเตี้ย แต่ถ้าอยู่แบบเนี้ย มันมันไม่เตี้ยเว้ย เนี่ย ถ้าเธอเห็นปลายโค้ทอะเสื้อโค้ทอะเธอจะเห็นว่าเธอขาเหลือนิดเดียว เข้าใจใช่ปะเก็ตปะอ่ะอ่ะอันนี้ได้ นี่สวยเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก็หาว่า เออเดินไปสิ เดินไป เออ สวยอ้าวเดินมาสิสองสามเก้า <laughs> thank you เออ
ทำตัวให้หน่อย มันเงยหนูรู้เลยว่าพี่ถ่าย
อ่ะทั้งตัวแล้ว ก็ถ้าไม่เงยข้างบนมันเห็นน้อยนะ เดี๋ยวเธอก็บ่นฉันอีก อุ๊ย เมื่อกี้เลย เมื่อกี้สวยเลย นี่ นี่ เธอเอาแบบนี้ได้ไหมฉันเนี่ยสูง
ไม่
สูงจนอื้อหือ
คือตอนนี้อยู่ที่หนูแล้วแหละที่หนูแล้วไม่สวย
ใช่ค่ะ อันนี้น้องอยู่ตรง อืม ไหนเนี่ยเซอรี่ฮิลอีกแล้ว อันนี้ไลฟ์ยาวไปป่ะสิบแปดนาทีแล้วอะแค่นี้ดีกว่า บ๊ายบายทุกคน เดินกลับบ้านแล้วนะคะ มีใครดูอยู่อีกไหมอะ แม่ดูอยู่หรือเปล่า คิดถึงแม่จัง แม่พี่ ทำไมวันนี้คุณลุงทิพย์ไม่โผล่ในโซเชียลฉันเลยเนี่ย ไม่มีแต่คน happy birthday หรอ โอเค บ๊ายบาย ตึกนี้สวยไหมคะ?